大家好 สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะคะสำหรับวันนี้สระผสมที่เราจะเรียนในเทอมนี้นะคะ ก็คือสระ2ตัวนี้เลยค่ะ อ่ะโอ้แอบหลุดไปแล้ว1ตัว นักเรียนดูนะคะ ดูจากสระฝั่งซ้ายก่อน ตัว R ตัวนี้นะคะ เขามาจาก R ใช่ไหมคะ คือสระ R และ ng ng คืององูนะคะ งองู ทีนี้เราลองเอาสองคำนี้ไปผสมกันนะคะ จะได้ออางอางนะคะออางอาง กลายเป็นสระอางนะคะ สระอาง ต่อมาขวามือใช้วิธีเดียวกันเลยค่ะ ตัวแรกตัว e ตัวนี้นะคะ ในภาษาจีนออกเสียงว่าเออ เออ หรือว่าสระเออนั่นเองนะคะ ส่วน ng ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ เป็นงองูนะคะ ทีนี้ลองเอาเขามาผสมกันนะคะอเอองอ เอิงนะคะ เอิง สระตัวแรกฝั่งซ้ายคือสระอาง และฝั่งขวาคือสระเอิงนะคะ อางกับเอิงนะคะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูคำศัพท์ที่เขาใช้สระอังกับสระเอิง เป็นส่วนประกอบนะคะอ่ะตัวแรกคำแรกของเรา นักเรียนเห็นไหมคะ นี่คือสัตว์อะไรคะ สัตว์ชนิดไหนเอ่ย นี่คือแกะคือแพะใช่ไหมคะ ซึ่งแกะกับแพะภาษาจีนออกเสียงว่า หยาง หยาง ยีอางยาง เสียงสองเป็น หยาง นักเรียนออกเสียงตามเราชื่อนะคะ หยาง หยาง แปลว่าแกะหรือแพะนะคะ คำต่อมา อันนี้นี่เอง เราซื้อไปให้ว่า สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้เสื้อผ้าเราแห้ง ทำให้สิ่งของต่างๆปลิวเต็มไปหมดเลยทั้งใบไม้ทั้งกระดาษ นักเรียนคิดว่าอันนี้คืออะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกคำศัพท์นี้ก็คือ ลมนั่นเองค่ะ ลม ภาษาจีนออกเสียงว่าเฟิง เฟิง ฟัวเอิงเฟิง เสียงที่หนึ่งเป็นเฟิง ทีนี้นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ เฟิง เฟิง ไปกันต่อเลยนะคะ ต่อมาสถานที่นี้คือที่ไหนคะ ที่นี่คือบ้านใช่ไหมคะ บ้าน บ้านภาษาจีนออกเสียงว่า ฝาง ฝาง ฟัวอางฟาง เสียงที่สองเป็น ฝาง ออกเสียงตามเราช่วยนะคะ ฝาง ฝาง คำต่อไป อันนี้คือ sugar sugar คือ สิ่งที่เป็นก้อนสี่เหลี่ยม สามารถทานได้ เอาไว้ใส่ในอาหาร ในขนม ทำให้มีรสชาติหวาน นักเรียนคิดว่าอันนี้คืออะไรคะ แน่นอนอยู่แล้วมีรสชาติหวานจะต้องเป็นน้ำตาลใช่ไหมคะ น้ำตาล น้ำตาลภาษาจีนออกเสียงว่า ถาง ถาง เธออางทาง เสียงที่สองเป็น ถาง นักเรียนอ่านตามเราซื้อนะคะ ถาง ถาง ต่อไปไม่รีรอไปคำต่อไปเลยค่ะ อันนี้คืออะไรเอ่ย วางไว้บนโต๊ะเขียนหนังสือ วางไว้ข้างๆหัวเตียง ให้ความสว่าง ติ๊กตอก ติ๊กตอก คืออะไรคะ นั่นก็คือโคมไฟใช่ไหมคะ โคมไฟ โคมไฟภาษาจีนออกเสียงว่า เติง เติง เตอเอิง เติง เสียงที่หนึ่งเป็น เติง ทีนี้นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ เติง เติง ดีมากค่ะ ต่อมา คำสุดท้ายแล้ว คำนี้นะคะอาจจะออกเสียงยากนิดนึงเนาะ คำนี้คือที่นอนนะคะ ที่นอน ภาษาจีนออกเสียงว่า ฉวาง ฉวาง ชื่อวัง ชวง เสียงที่สองเป็น ฉวาง ฉวาง ออกเสียงตามเราชื่อนะคะ ฉวาง ฉวาง อันนี้คือคำศัพท์ที่เป็นสระอังกับสระเอิงทั้งหมดนะคะ ต่อมา ประโยคนี้อ่านออกเสียงว่า这是什么这是什么แปลว่านี่คืออะไรนะคะ นี่คืออะไร นักเรียนออกเสียงตามเราช่วยนะคะ这是什么这是什么 พอได้ไหมคะ แปลว่านี่คืออะไรนะ มาดูเรามีคำศัพท์เพิ่มเติม4คำนะคะ คำแรกอ่านออกเสียงว่าชู ชู แปลว่าหนังสือนะคะ คำต่อไป ชูเปา ชูเปา แปลว่ากระเป๋าหนังสือนะคะ คำที่3 ปี ปี แปลว่าดินสอนะคะ และคำที่4คำสุดท้าย ปี่เหอ ปี่เหอ แปลว่ากล่องดินสอนะคะ เรามาดูซิคำแรก เห็นคำแรกกับคำที่สองไหมคะ เขาจะคล้ายกันใช่ไหม คำแรกคือคำว่าชู คำที่สองก็เป็นชูเปาใช่ไหมคะ ชูอย่างเดียวแปลว่าหนังสือ พอเพิ่มคำว่าเปามาอยู่ด้านหลัง มันเลยกลายเป็นกระเป๋าหนังสือนะคะ เหมือนกันเลย ข้อ 3 และข้อ 4 คำว่าปี่แปลว่าดินสอ ส่วนคำว่าปี่ที่มีคำว่าเหอข้างหลัง ก็กลายเป็นว่าหมายถึงกล่องดินสอนะคะ กล่องดินสอ พอจำกันได้ไหมเอ่ย 4 คำนี้ ชื่ออูชู ชู แปลว่าหนังสือ ชื่ออูชู ปัวเอาเปา ชูเปา กระเป๋าหนังสือ ปัวอีปี เสียงที่3เป็นปี ปี ดินสอ ข้อสุดท้าย ปัวอีปี เสียงที่3 ปี และเฮอเออเฮอ เสียงที่2เป็น เหอ ปีเหอ ปีเหอ แปลว่ากล่องดินสอนะคะ กล่องดินสอจำคำศัพท์4คำนี้ให้ขึ้นใจเลยนะ ชู ชูเปา ปี ปีเหอ นะคะ ต่อมาเราจะถามว่า นักเรียนเห็นในรูปไหมคะ อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย อันนี้คือรูปกล่องดินสอใช่ไหมคะ กล่องดินสอ กล่องดินสอภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงคะ ออกเสียงว่า ปี่เหอ ปี่เหอ แล้วมาดู A นะคะ A ถามว่า 这是什么这是什么ก็คือคำที่เราช่วยให้นักเรียนพูดไปก่อนหน้านี้นะคะ 这是什么แปลว่าอะไรเอ่ย มันแปลว่านี่คืออะไรใช่ไหมคะ นี่คืออะไร 这是什么เพราะฉะนั้นเวลาตอบนักเรียนดูนะคะ เขาถาม 这是เราก็ต้องตอบ 这是นะคะ เขาถามว่านี่คืออะไร เราก็ต้องตอบว่านี่คือจุดๆๆและตามด้วยสิ่งของที่เราจะพูดออกไปนะคะเป็น 这是这是เหมือนกันนะ ประโยคนี้ A บอกว่า 这是什么 B ก็เลยตอบว่า 这是笔盒这是笔盒พอกันได้ไหมคะคำว่า 这是ข้างบนนะคะ ใน A ก็ต้องเป็น 这是ข้างล่างใน B เหมือนกันนะเข้าใจหรือเปล่าเอ่ย เรามาดูข้อที่2นะ ข้อที่2 อันนี้คือรูปอะไรเอ่ย อันนี้คือรูปกระเป๋าใช่ไหมคะ รูปกระเป๋า กระเป๋าภาษาจีนออกเสียงว่า ออกเสียงว่าชูเปา ชูเปาแปลว่ากระเป๋าใช่ไหมคะ A ก็เลยถามว่า这是什么这是什么แปลว่านี่คืออะไร B ก็ต้องตอบไงคะ ถาม这是ก็ต้องตอบ这是เราก็ต้องตอบว่า这是书包这是书包ถูกไหมคะ ก็ต้องเป็น这是书包นะคะ เห็นไหมมันจะเป็น这是และตามด้วยสิ่งของที่เราจะพูดออกไปนะคะ ต่อมา มาดูสิ เราจะถามนักเรียนนะคะ这是什么这是什么เวลาตอบให้ตอบว่า这是แล้วตามด้วยสิ่งของนะคะ อีกรอบนึงนะ这是什么คำตอบที่ถูกต้องก็จะเป็น这是书包这是书包อันที่สองนะคะ这是什么这是什么ต้องตอบยังไงคะ ต้องตอบว่า这是笔这是笔ข้อที่3นะคะ这是什么这是什么ลองตอบมาสิ อันนี้คืออะไรคะ这是书这是书คำตอบที่ถูกต้องก็ต้องเป็น这是书เห็นไหมคะ ต่อมาอันสุดท้ายกล่องดินสอของเรานี่เองปีเหอ这是什么这是什么ต้องตอบว่ายังไงคะ เราก็ต้องตอบว่า这是笔盒这是笔盒ใช่ไหมคะ มีใครที่ตอบถูกบ้าง ถ้าตอบถูกทั้ง4ข้อเลยเราจะเตียนจ้างให้เลยนะคะ ถือว่าเก่งมาก ถือว่าเรียนได้รู้เรื่องเลยค่ะ วันนี้ถือว่าเรียนได้ดีเลย ต่อมาเรามาดูการบ้านของเรานะคะ อันนี้เหมือนเดิมเลย แต่เปลี่ยนจากการพูดเป็นการเขียนนะคะคำสั่งของเราในวันนี้คือ ให้นักเรียนดูรูปภาพและตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ ดูรูปแรกสิ รูปแรกคือรูปอะไรเอ่ย มันคือรูปแกะ รูปแพะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งแกะกับแพะภาษาจีนออกเสียงว่ายังไงเอ่ย หยางใช่ไหมคะ หยาง เอก็เลยถามว่า这是什么这是什么เขาถามว่าอะไรคะ เอถามว่าอะไร这是什么เขาถามว่านี่คืออะไรใช่ไหมคะ นี่คืออะไร เพราะฉะนั้นเวลาตอบเราก็ต้องตอบเขาว่านี่คือจุดๆๆเหมือนเดิมนะคะ นี่คือจุดๆๆก็จะเป็น这是จุดๆๆหรือว่า这是羊นั่นเองนะคะ这是羊คำตอบข้อนี้ก็จะเป็นอะไรคะ A ถามว่า这是什么B ก็ต้องตอบว่า这是羊这是羊ใช่ไหมคะว่านี่คือแกะนี่คือแพะใช่ไหม อ่ะ这是ก็คือนักเรียนดูเลยนะคะ这是เอามาจากด้านบนก็ได้เอามาเขียนหรือว่าดูจากในช่องสีเหลืองๆที่เราจะทำมาก็ได้นะคะที่เป็นตัวสีแดงนะเขียนคำว่า这是ไปเลยและตามด้วยสิ่งของหรือสัตว์ชนิดนั้นๆนะคะ ไม่งงเนาะตรงนี้เนาะให้นักเรียนเขียนแต่ภาษาจีนนะคะไม่ต้องเขียนพินอินมานะคะไม่ต้องเขียนมาให้เขียนเป็นตัวจีนเท่านั้นนะคะ ต่อมาข้อที่2มีรูปภาพอีกเหมือนกัน A ถามว่า这是什么这是什么เขาถามว่านี่คืออะไรแล้วนี่คืออะไรคะดูจากรูปภาพสิ มันคือกระเป๋าหนังสือใช่ไหมคะกระเป๋าหนังสือภาษาจีนออกเสียงว่า ชูเปา ชูเปา เขาถาม这是什么เราก็ต้องตอบว่ายังไงคะ这是书包这是书包เห็นไหมคะจะเป็น这是ต่อและตามด้วยสิ่งของนะ ข้อที่2ตอบว่า这是书包นะคะ งงไหมงงไหม เราชื่อจะช่วยทำแค่2ข้อนี้นะคะส่วน2ข้อหลังข้อ3กับข้อ4ให้นักเรียนไปทำเองนะคะเป็นการบ้านเนาะ